นี่ไงเดี่ยวอยู่นี่ไงคุณแม่เดี๋ยวเล่าสิ
เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยว
เอาพร้อมไหมคะ โอเคครับงั้นนะคะแอนนาในที่สุดก็ได้เปิดเผยแล้ว
ดีใจมากๆค่ะ ก็เป็นโปรเจกต์ที่จริงรู้มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วค่ะ แต่ก็แบบอุบไปก่อน เพราะว่าด้วย สัญญาต่างๆ แต่ว่าวันนี้พอมีโอกาสได้เปิดตัว ก็มีแฟนๆหลายคนแบบ cheer up ก็ดีใจมากๆค่ะ
รู้สึกไงได้รับบทจองปีมาคะ
ดีใจดีใจค่ะที่จริงเนี่ยหนูอาจจะไม่ได้เก่งในเรื่องประวัติศาสตร์มากแต่ว่ารู้จักท่านในเรื่องบุพเพสันนิวาสเวอร์ชันที่แล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มีความเป็นแม่แบบมีความน่าหลงใหลมีเสน่ห์อะไรบางอย่าง แล้วพอวันนี้เรามีโอกาสได้รับบทเป็นท่านในอีกเวอร์ชันหนึ่งก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจ
เราทำการบ้านหนักไหมก่อนเราได้รับทราบเลย
ค่อนข้างหนักนิดนึงค่ะ เพราะว่า character ของท่านเนี่ยท้าวทองกีมาไม่ได้ต่างจากเราอย่างเดียวนะคะ แต่ว่า ละครหรือซีรีส์ต่างๆที่หนูเคยรับบทมาเนี่ย ไม่เคยมี character นี้เลย ก็ค่อนข้างยาก แล้วเป็นอะไรที่ท้าทายดีค่ะ
แต่ว่าก็คือพลิกบทบาทนะครับ
พลิกพลิกมากอย่างละครล่าสุดคือร้ายเลยเหรอ ร้ายมากตอนแรกหนูลงโปสเตอร์ไปมีแต่คนถามว่าอุ้ยท้าวทองกีมาเวอร์ชันนี้ร้ายเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอยากบอกทุกคนว่าเป็น character ที่แอนนาไม่เคยเล่นมาก่อนค่ะ
ด้วยความที่มันมีเวอร์ชันก่อนหน้านี้เนาะ character ของเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงจะเหมือนเวอร์ชันโน้นหรือว่าแตกต่าง
หนูว่ามีความคล้ายแล้วกัน เพราะว่าทั้งสองเวอร์ชันอิงตามประวัติศาสตร์เหมือนกันค่ะ แต่ลูกเล่นหรือว่าบท character ที่มันมีความ สดใสขึ้นมาแล้วกันด้วยวัย หรือว่าพี่ใหม่มีการปรับบทเพิ่มนิดนึง ก็จะมีความสนุกมากขึ้นค่ะ
เสน่ห์ของท้าวทองกีบม้าในเวอร์ชันที่เรา
ขออนุญาตประกาศนะคะ Honda Jazz 7กพ
หนูว่าเป็นความอบอุ่นแล้วกัน ความรัก
3302 เลื่อนรถหน่อยค่ะ
ที่ซื่อสัตย์
โอเครถแอนนาหรือเปล่าโอเค
หนูเลย นี่แหละค่ะ จุดที่ตรงกัน
ในเวอร์ชันที่แล้วค่อนข้างทรหดกับชีวิตมากกว่าจะได้มาเป็นท้าวทองกีบแล้วเวอร์ชันนี้เราจะได้เห็นมุมนั้นไหมคะ
ใช่ค่ะ หนูspoil ไม่ได้ แต่พูดเลยว่าสนุกแน่นอน สนุกแน่นอนค่ะ ได้เห็นบทบาทใหม่ ๆ ของท้าวทองกีมาค่ะ
เป็นไงว่าได้ร่วมงานกับนักแสดงหลายๆท่าน
อุ้ยดีใจค่ะ มีรุ่นใหญ่หลายท่านเลยแต่ อาจจะไม่ได้แบบเจอกันบ่อยมากค่ะ ส่วนใหญ่จะเจอพี่ลุก
ครับ
ใช่ แล้วก็มีพ่อเดชพ่อแก้ว ใช่ค่ะ พ่อเรืองอะไรเงี้ยเป็นแบบผู้ชายใช่ค่ะ ก็สนุกดีค่ะ เป็นวัยแบบใกล้ๆกัน เป็น gen ใกล้ๆกันค่ะ
แต่กระแสอีกกระแสหนึ่งที่เขาเพิ่งเปิดไปว่าฟอลคอนของเราเป็นลุคแต่เลยคนอิจฉาแอนนาคู่เรามาก
อะไรนะคะ
นะ
<laughs> ไม่ต้องอิจฉากันละค่ะแม้ว่าจะเป็นการแสดงแต่หนูก็อิจฉาตัวเองเหมือนกัน จริงๆดูพี่ลุกมาตั้งนานแล้วก็มีความที่แบบเก่งในเรื่องของการแสดงที่จริงอะมีโอกาสเวิร์กช็อปด้วยกัน แล้วเราก็คุยกันในเรื่องของให้พี่เขาเหมือนสอนการแสดงนิดนึง อยากได้เคล็ดลับจากเขามาหลายอย่างเหมือนกัน ก็เชื่อว่าการเล่นละครเรื่องนี้ได้ทำงานร่วมกับเขาน่าจะได้รับอะไรหลายอย่าง ค่ะ
มีดราม่ามากน้อยแค่ไหน มากมากเลยเหรอเสียน้ำตาไปกี่เม็ดแล้วค่ะ
ที่จริงอ่ะหนูนึกว่าบอกไม่ได้แต่พอลุงลงพูดอย่างนั้นไปแล้วอ่ะโอเคพูดก็ได้ค่ะ
อ่า แปลว่าก็คือ มาแน่
ใช่หนูว่าเป็นซีรีส์ที่น้ำดีจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็มีโอกาสได้อ่านบทมาแล้วค่ะน่าติดตามจริงๆค่ะใช่อยากไม่อยากให้ทุกคนแบบเอ้ยจำภาพเก่าหรือว่าโหมานั่งมองเพื่อที่ทำการเปรียบเทียบค่ะอยากให้ทุกคนเปิดใจ แล้วก็มองว่าเวอร์ชันนี้เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่จะทำให้ทุกคนสนุกเหมือนกันค่ะ
อ่าฝากเลยค่ะได้ชมอะไรแน่
ค่ะทุกคนคะก็ฝากติดตามซีรีส์บุพเพสันนิวาสด้วยนะคะซึ่งจะน่าจะได้ on นะคะประมาณช่วงกลางปีนี้ค่ะตอนนี้ก็เป็นการแบบถ่ายทำที่เข้มข้นมากๆอยากให้ทุกคนให้กำลังใจนักแสดงทุกคนทีมงานและนักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆค่ะแล้วก็ฝากบทเท้าทองกีมาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะคะหนูจะทำทองหยิบทองหยอดให้สวยที่สุด อร่อยที่สุด เพราะหนูนี่แหละค่ะ
โอเคค่ะ
คือแม่สีเรือน <laughs> คิดอยู่
เออ อั insert นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หวานแน่เราเห็น
หวานแน่ ใส่น้ำตาลเยอะ